ยิงปีกไหมเหรอมันกูยิงไม่โดนวะ สอบถามนะครับนี่รูจะมาครึ่งแรกหรือครึ่งหลังครับที่คาดการไม่รู้ฮะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ฮะไม่ไม่ตามไปเลยฮะสวัสดีคุณนากิฮะเลยครับกินเวลามากกว่าจะบินกว่าจะบินยังเลยตีไม่ถึงเลย
行きましょう。
มานี่เออแค่นั้นแหละ อยู่ใกล้กันหน่อยเพื่อน
カラスが深海の加護。
เอออยู่ใกล้กันอย่างนี้รักกัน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 เออนั่นแหละ รักกันรักกันเข้าไว้นะเอออย่าดิ้นอย่าไม่ดื้อไม่ซนนะ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ทรงนะ ฮึบ
断罪の名において。
ไม่ดื้อไม่ทรง รักกัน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  ฮึบ
許さない。パーフェクト。
เธอไว้ใจในคนแปลกหน้าคนนี้ เข้ามาเพื่อบอกความรู้สึกดี ฮึบ
許さない。
ไม่มีอะไร ฮึบ
これが階段を。
เธอจะรับหรือว่าไม่รับ
騒乱の憩い。
รักกัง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 
震えなさい。
ฮึบ
断罪の名に。
許さない。
ฮึบ
ご助力を。
โอเค นาทันอยู่ ผมก็รออยู่ถ้ามาครึ่งแรกก็คงเปิดโคดะโคโคดะมาโคโคโคมิมาเก็บโคโค โคโคดะโคโคตะมาเก็บ
あれれ、お客さんが来たみたい。
冒険、みんながそばに。
話が通じないなら。
この件はわかるかい？
ฮึบ เฮ้ยขอสับหนึ่งร้อยบิตครับน่าเก่งมากครับ สู้ๆครับได้เลยครับสับหนึ่งร้อยบิตครับตกใจตกใจเสียงบิตหนึ่งนะ มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วผมแค่
逃げ道はありません。
รำคาญรำคาญมัมบิงเฉยรำคาญ hitbox นะฮะ เอาง่ายนะมอนมันไม่มีปัญหาเลยหรอก มอนมันไม่ได้ยากเลย hitbox มันยาก
稲光、
มอนไม่หนีก็จริงแต่ hitbox มันอย่างกวนตีน
すなわち永遠なる。
ตีตัวไฟฟ้านะผมไม่มีตัวลายผมไม่ตัวลายโล่ไฟฟ้า ถ้ามันสร้างโล่เดี๋ยวมันนาน ผมตีไฟฟ้ากันนะ ถ้ามีถ้าไม่ได้เอาตัวน้ำแข็งมาก็ตีไฟฟ้าแต่ถ้าไม่มีไม่ได้เอาตัวน้ำมาก็ตีตีตัวตีตัวไฟก่อน อันนี้มันแล้วแต่นะแล้วแต่ว่าคุณเอาทีมอะไรมา ปึ๊บ
話が通じないなら叩くまで。
อันนี้มันอันนี้มันแบบว่า
ここより寂滅の時。
แล้วมันแล้วแต่ทีมของของของแต่ละคนที่เอาลงนะเออสามหนึ่งร้อยบิตครับคุณนากิมาครับโรเซเลียถือแซกหรอเวฟเบเกอร์ครับ เวฟเบเกอร์ ขัดห้าด้วยประเด็นอะจูมีขัดห้า
行きましょう。
無礼者は必ず制裁。
騒乱の遺骨。
眠るな。よく見てお。
姿を見せ。深海の加護。ふっやっせいとっほっせい。ご助力を。
諦め、
ปึ๊บ
震えなさい。これが改ざん。
Falling on you นี่
あれ狂いなさい。
ผมก็มีแต่เป็นเวอร์ชันหนูเดี๋ยวเดี๋ยวมูนอูนเหรอ
行きましょう。
เอาจริงมูนอูนเนี่ยมัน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 โชคร้ายตรงที่มันมีสติงเลดมาในเกมมาแล้วไง ถ้าเกิดมันไม่มีสติงเลดมันจะเป็นธนูที่แบบว่า
やっ、ご安心を。
ดีดีเลยอ่ะแต่พอมันมีสติงเลดแล้วมันก็เลยดูแบบเฉยๆอ่ะ เพราะว่าสติงเลดคนเขารู้แล้วว่ามันมันดีมันดีแล้วอ่ะเออแล้วส่วนใหญ่เขามีขัดห้ากันหมดแล้วไง ฮึบ
許さない。
โอเคเรียบร้อย นอกจากเปิดจนลึกแล้วหลุดก็มีกรณี ก็มีกรณีเปิดจะให้หลุดเพื่อการันตีแต่ไม่หลุดแล้วไปลึกด้วยนี่พอกันเลย ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ของหน้าตู้ไม่ต้องเปิดฮะง่ายๆครับคติผมเหมือนเดิม
ルオパー、火を吹け。
全力攻撃。雨描きがたし、大ウルコ。
師匠の技を食らいなさい。
เฮ้ยกูหรือไม่เข้าใจจริง
無我の境。
ว่าเป็นอะไรกับการดันออกจากพื้นเป็นเน็ตเนี่ยฮะ เผามาเออแค่นั้นแหละเก็บโล่มาแล้ว ไม่ต้องแดนนะ ให้ให้ให้มันกระเด็นไปเลยโล่ไฟ โล่ไฟมันหนาไม่ไม่ให้หนามันเป็นโล่ตรงธาตุแล้วมันจะมันจะโดนไฟมันจะโดนสะท้อนแรง
見切りました。この件はわかるかい？股間を。
ฮึบ
裁きの雷。
ฮึบ
稲光、すなわち永遠なり。
ผมลงคิวแล้วครับได้เลยครับตามคิวนะตามคิวนะหนึ่งนะ
逃げ道は動くべき。
料理の時間だよ。
ฮึบ เก็บ energy ก่อน โอเคจะจะได้มีเวลาไปเล่นกับห้องสาม เออแค่นั้นแหละจบไป
裁きの雷。
Think you fly since you can ผมลงคิวนะเดี๋ยว พี่ของของของพี่สิไม่ต้องลงคิวก็ได้พี่ผมลงให้อยู่แล้ว ของพี่สิผมลงให้อยู่แล้วพี่ เฮ้ย จับอีกหนึ่งร้อยบิตนะครับคุณนากิเขามากครับ กินข้าวอย่างพี่เนี่ยเหลือคำสุดท้ายเนี่ยเออพูดลืมแล้วลืมแล้วเนี่ยว่าเหลือข้าวคำสุดท้ายเนี่ย โอเคหมดละ ข้าวหมดละ มา สับหนึ่งร้อยบิตครับมาครับมาครับสองร้อยบิตนะของมาครับ
騒乱の遺構。
震えなさい。
ฮึบ
よく見ておく。
影のカラスは深海の加護。
เล็งตีตัวใหญ่นะ เล็งตัวใหญ่นะอย่าเล็งตัวอื่นนะ
やっふっはっ
諦めて。
ご安心を。
ฮึบ
これがカイパーフェクト。
ฮึบ
あれ狂いなさい。
諦めて。眠るの。
อันนี้
海のちぎりよ。
เอ๊ะชิวะ ยังไงห้องล่างก็เป็น National Legend เวลาเหลือๆห้องล่างเป็น
行きましょう。
National Legend เดี๋ยวเวลามันเหลืออยู่แล้ว
騒乱の憩い。
ถ้ากูไม่โดนขังอะนะ นี่ไงอุ้ยกูว่าแล้วพูดเป็นขาดคำ ถ้าอะไรพูดเลยว่าถ้ากูไม่โดนขังอะนะเกือบแล้วกู
行くぞ。よく見てお。
夜の幻。
พูดยังไม่ทันขาดคำโกงแม่งขึ้นมาที่พื้นเลย
震えなさい。
ไม่มีความหมาย
ご助力を。
มานี่
あれ狂いなさい。
ไรเดนสองโรเทชั่นก็ตายแล้วไอห้องล่าง เออ ทำไมนายไม่ตอบตามคิวบ้างอะแกล้งแกล้งวัดสนุกจังเลย <laughs> ผมตอบแล้วผมตอบตามคิวแล้ว น้องปายอาเท่าไหร่เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้จำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้
見切りました。
จำไม่ได้ว่าทำ อี อาร์ ไปเท่าไหร่
みんながここの件はわかるかい？
話が通じないなら叩くまで。
ไป อีกนานขนาดไหน
無我の境。
ตีตีไปแล้วไม่ต้องหลบนะอยู่ยืนอยู่บนพื้นมันเนี่ยอยู่แล้ว
みんなは俺が雨描きがたし股間奥義。
โอ้โห ยาขาดนิดนึง
稲光、すなわち永遠なり。
สบายสบาย เฮ้เรียบร้อยขอบคุณบริการครับจูจู้ของมาครับยินดีกาดาวเลยนะ เทพไป เฮ้ยเชฟการครับจูจูของมาครับมาครับ